นะคะ เนี่ยนะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ เก่าๆเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์ใหญ่อยู่นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หิ่งๆเลยนะคะ ผิว เนี่ยนะ ตรงใต้ฐานนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นำไปตั้งหน้ารถได้นะคะ รายการแรก รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงของหลวงปู่ยิ้มนะคะ ลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าเป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะ สภาพดี สภาพสวยค่ะ ลงรักแห้งๆล่อนๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่สองเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆ สภาพใช้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับไฟนะคะ นี่นะ นี่นะคะ อ่า เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นตัวเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมา สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะพี่จ๋า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพเก่าค่ะ สวยคลาสสิกเลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงใต้ฐาน รายการนี้เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะพี่ขา รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะฐานสูงแบบนี้เลยนะคะ สีผิวเนื้อพระแบบนี้เลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่จ๋า ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เนี่ยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หก พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะ ฐานสูงแบบนี้เลย รายการที่หก สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ คราบเขียวๆนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วตาม ตามซอกทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบเขียวๆนะคะ จะเห็นทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นหมากทุยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลย มีร่องรอยของการปิดทองด้วยนะคะ เนี่ยนะ มีรอยของการปิดทองสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยนะ หมากทุยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักถักเชือกนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่เห็นได้ยิน ไม่ไม่ได้ยินเสียงด้านในนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพสวย ขอบข้างดูดีนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ รายการที่แปดนี้สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สา ม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าสวยคลาสสิกแบบนี้สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ พระรูปหล่อเป็นเนื้อสีทองเก่าๆนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะเห็นน้ำทองยังเห็นเกล็ดกระดี่น้ำทองอะไรก็ไม่รู้นะ ที่เขาบอกที่เขาเรียกกันนะคะ เนี่ยนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อสีทองสีสวย ตรงคราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีทอง รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆไม่ทราบ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุ เก่าๆสวยๆเป็นเนื้อผิวสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้สวยแบบนี้เลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย มีคราบลาดำ คราบกุคราบเก่าทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย คราบลาดำนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะคะ เนี่ยนะ สวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการที่สิบเอ็ดนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ขาอุ้ย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่คะ พระปิดตาเนื้อผงนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆล่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆล่อนๆนะคะ รัก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบสามนี้สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้านะคะ หกเก้าหรือหกเจ็ดนะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่สภาพเคยผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อทองแดงรมดำสภาพเคยผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆมีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ตัวเหรียญใบหน้าท่านสวยชัดเจน หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ ปีสองห้าหนึ่งเก้า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลย รายการนี้รายการที่สิบห้า ได้พระตรงตามรูปกันทุกรายการเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหก <coughs> รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุธนะคะ เหรียญหลวงพ่อพุธหมื่นเมตตานะคะ ตัวเหรียญเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพุธหมื่นเมตตานะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็น ด้านหลังจะเป็นพระนเรศวรนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าห้าเก้านะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญพระพุทธเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระอาจารย์ขันนะคะ วัดนกกระจาบ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะ สวยเก่าตัวยันเป็นเส้นขนมจีนแบบนี้เลย ขอบเหรียญสวยๆนะคะ เหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่สิบเจ็ดนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อขันนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันสวยๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการนี้ เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นเหรียญเนื้อสีนี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ องค์นี้ สวยๆ สภาพยังพอยังพอดูดีอยู่นะคะ เหรียญสวยสภาพเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยลงยาสี มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อชินเก่า เนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ สามร้อยบาท พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งค่ะพี่ขา เป็นพระสามขาเนื้อโลหะสีทองนะคะ สวยเก่า คาบกุคาบเก่าคาบแดงๆตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบกุคาบเก่าชัดเจน รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะสามร้อยบาท พระสามขานะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยสภาพดีแบบนี้สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะเนี่ยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยนะคะองค์นี้เนี่ยนะคะเม็ดแร่มวลสารแร่ดอกมะขามชัดเจนแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะไม่มีแกะไม่มีแยกรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะจะส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยนะคะได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสามรายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าสภาพเก็บแบบนี้เลยสวยเก่าเก็บสภาพดีนะคะด้านหลังค่ะด้านหลังเขียนปีสองห้าสามเจ็ดนะคะจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะคะด้านหลังจะเขียนว่าวัดสิงห์สถิตอำเภอวัดสิงห์นะคะจังหวัดชัยนาทปีสองห้าสามเจ็ดนะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะขอบข้างสวยๆนะคะเหรียญนี้สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยสวยสภาพยังดูดีอยู่รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนเนื้อสีเงินเก่าๆสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะเนื้อสีเงินเก่าๆสภาพดีแบบนี้สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า เหรียญนี้นะคะ เห็นนิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนค่ะ เม็ดตาขึ้นสวยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก รายการที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆแห้งๆ มันๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งติดมาแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ คลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาท พระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆ สภาพดีแบบนี้ รายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นพระเนื้อ เป็น เอ่อ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดหนองกระโดนปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ เหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งอุปคุตไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสภาพใช้ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ